Recap PARADOX อภินิหารคอนเสิร์ตว่าเป็นคอนเสิร์ตที่โคตร joy ทุกคนคือแบบลุกขึ้นเต้นมันกันสุดๆ นี่เป็นการมาคอนใหญ่ของ PARADOX ครั้งแรกของไอเลยทุกคนคือ PARADOX ทำถึงมากสมเป็น PARADOX สุดๆ เดี๋ยวพาไปให้ดูบรรยากาศกันนะคะ
ก่อนอื่นไปแลก wristband สำหรับเข้าคอนกันค่ะ อันนี้เป็น VIP นะ ทุกคนก็จะมีทั้งเข้าพิเศษแล้วก็จะได้ box set แบบนี้มา
ภายในกล่องจะมีป้ายห้อย VIP พร้อมลายเซ็นแล้วก็มีกางเกงใน PARADOX ด้วย
ต่อจากนี้จะเป็นคลิปบรรยากาศภายในงานขอให้ทุกคน enjoy นะคะ
โดม รา
จังหวะต่อจากนี้ทุกคนดูดีๆนะ อย่าพลาดเลย เปิดตัวอลังการสุดๆ ทุกคนอึ้งทุกคนทึ่งหมด และเปิดคอนมาด้วยเพลงนี้เพลงแรก
แต่ฉัน ได้ลอง มองดูรอบกาย เวลาที่มี ลองดูให้ดี โอ้ ภายในฉันเองจะผ่านออก หากฉันนอนความปวดร้าวไม่มีวันตาย
แล้วแบบเล่นไปแค่ไม่กี่เพลงศิลปินไล่แฟนคลับกลับบ้านค่ะ ก็สมเป็น PARADOX สุดๆอะเนาะ
มาเติมรักจนอิ่มจนล้นจะกล่องสูบรักจนเป่งจนหัวใจพองล่องลอย ไปกับความสุขล้นที่ อยากให้เธอมาเติมมาแต่งมาสนใจกัน คอยดูแลมาทำให้โลกงามตาแบ่งเป็นกำลังใจรักกันดก เพราะแต่สิ่งดี ทุกวันใน มีเพื่อนใหม่ อยู่ข้างกายจะส่งความรัก และส่งรอยยิ้ม ยิ้มให้แก่กัน สร้างความผูกพัน มาเป็นสิ่งดี งามสักวันทุกวันได้มีเพื่อนใหม่ อยู่ข้างกายจะส่งความรักและส่งรอยยิ้ม ยิ้มให้แก่กัน สร้างความผูกพัน มอบให้กับโลกใบใหญ่ให้สวยงามสร้างมิตรภาพใหม่ที่รักกัน ให้เป็นสิ่งดี ก้าวเดินด้วยใจที่ยังเชื่ออยู่ คนคนนั้นจะเป็นคนแบบไหน คนที่เดินตากฝนกันจนวันสุดท้ายร้องให้มีความสุขแต่เหงาก็จัง คนน่ารักคนที่อ่อนไหว คอยบอกรักจุ๊บจุ๊บตอนนอน คนที่คอยดึงหูตอนที่เราแอบมองไม่งอจ้องมันตุ๊บป่อง จะเป็นเช่นไรคนคนนั้นมันมีจริง โอ้โอ้ เฝ้ารอ โอ้โอ้ เฝ้าคอย นับวันว่าคนบนฟ้าที่มาจากฝัน จะมีจริงไหม โอ้ โอ้โอ้ เฝ้ารอ โอ้โอ้ ว่าคนที่อยู่บนฟ้า นับวันเฝ้าคอยคนจากฟ้าจะลงมาตอนไหน
แล้วต่อจากนี้เป็นช่วงศิลปินรับเชิญนะคะ คอน PARADOX คือมีศิลปินรับเชิญเยอะมากทุกคนไอถ่ายไว้ได้ไม่หมดนะ ลองไปดูกันได้เลย
อาจเหน็บหนาวทุกคราวที่เจอคลื่นลม อาจมองไม่เห็นเส้นของขอบฟ้าไกล เธอแน่ใจ
เป็นคอนที่ทุกคนโคตร joy ลุกขึ้นเต้นร้องเพลงตามกันทั้งคอนจริงๆ
ฉันเดินมองทางอยู่กลางผู้คน สับสนวุ่นวาย หันไปหาเธอไม่เจอผู้ใด
และสุดท้ายก็ถึงช่วงเวลาท้ายคอนแล้วนะคะ ทุกคนมีโยน prop โยนอะไรกันเต็มตามภาษา PARADOX เลยคือสนุกมากมีทั้งเพลงที่รู้จักและไม่รู้จัก และก็ได้ลูกบอลหนึ่งลูกกลับบ้านค่ะ และความพีคคือได้ลูกบอลกลับบ้านแต่ box set ที่ได้มานะคะ ลืมไว้ในคอนทั้ง 4 คน 4 บล็อกในนั้นเลยจ้า